สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมนะครับการ ดูแลบำรุงรักษาโซ่นะครับง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับแค่ล้างนะครับแล้วก็ หยอดน้ำมันครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสึกหรอของโซ่นะครับ โดยปกติจะทำประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับ โดยผมใช้เป็นเนี่ยครับง่ายๆครับสันไลครับ ผสม น้ำแล้ว ก็ล้าง ทำความสะอาดปกติครับง่ายๆครับ โดยจะ ขัดด้วย แปรงนะครับที่ เป็น ฟันทองเหลืองนะครับ เพื่อจะได้ออกง่ายๆครับมาดู สภาพโซ่ของเรานะครับเนี่ย ไม่ค่อยได้ล้างนะครับ มัวแต่ทำงานนะครับ ทั้งแห้งทั้ง ฝุ่นนะครับจับเต็มเลยนะครับ นี่ครับ รถใครเป็นสภาพนี้รีบทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับหยอดน้ำมัน มิฉะนั้น จะสึกหรอไวกว่าปกตินะครับ อุปกรณ์ก็นี่ครับ บล็อกเบอร์ 8 นะครับ ขันน็อตออก2ตัวนะครับ ตรง ฝาครอบสเตอร์หน้านะครับ นี่ครับสภาพสเตอร์หน้าก็ไม่ต่างกันนะครับ โดยปกติผมจะทำอยู่ 2 อาทิตย์ต่อ1ครั้งนะครับ เมื่อถอดออกมาได้แบบนี้แล้วก็ นี่ครับ ใช้แปรงของเรานะครับ แปรงขนทองเหลืองนะครับ ขัดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราอาจจะ ติดเครื่องนะครับ แล้วก็ ใส่เกียร์นะครับ ให้มันวิ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แปรง ถูไว้แบบนี้เลยนะครับ ระวังมือนิดนึงนะครับ เผื่อ โดนเข้าไปนี่มีนิ้วขาดนะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเคครับ เมื่อ ขัดได้ ประมาณนึงก็ ล้างน้ำดูนะครับ ว่ามันสะอาดดีหรือยังนะครับ นี่ครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้ครับ สะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ นะครับผมจะใช้เป็น ขวดน้ำผสม ที่กด ฉีดแบบนี้ เพราะว่าผม ไม่มีสายยางนะครับ ล้างง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับผม นี่ครับ ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สเตอร์ผมก็ใช้เป็นตราพระอาทิตย์นะครับ มาดูส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็ ขัดเพิ่มนะครับ ส่วนไหนที่เรา ยังดูว่ามันไม่สะอาดนะครับ เราก็ถูๆไป จนกว่าจะสะอาดนะครับ ใครมีวิธีที่ ดีกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่ามัน ง่ายดีนะครับ หลังจากปล่อยให้แห้งเสร็จนะครับ เราก็จะมา เคลือบด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องที่ เหลือนะครับ จากการที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่นะครับ เอาไว้ ใช้ในการ หยอดโซ่นะครับ ไม่ต้องไป หาอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วปกตินะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันจะเหลืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรา เปลี่ยนอยู่ที่ 1.3 ลิตรนะครับ มันจะเหลือจากการเปลี่ยนนะครับ เราก็มา หยอดโซ่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ ถ้า หยอดเยอะเกินไปนะครับ มันจะ กระเด็นนะครับ เต็มล้อเราเลยนะครับ ก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็หมุนล้อนะครับ ให้มัน น้ำมันมันกระจายไปทั่วโซ่นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ดูแลบำรุงรักษาโซ่นะครับ นี่ครับ หยอดพอประมาณครับ ไม่ต้องให้มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ประกอบ ฝาครอบกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การดูแลบำรุงรักษาโซ่ของผมนะครับ ใครมี วิธีหรือไอเดียที่ดีกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ อยู่ที่ความถนัดของเรานะครับ